แม้ว่าฉันจะเจอผู้คนมากมายที่พวกเขานั้นอ้างว่าพวกเขาจะไม่มีวันตายอย่างแน่นอน หรือว่าพวกเขาคือสิ่งที่ไม่สามารถตายได้อีกต่อไปแล้ว แนวคิดเรื่องความตายนั้นใช้ไม่ได้กับพวกเขา แต่พวกเขามักจะจบลงด้วยการตายในที่สุด คลิปนี้มี spoil หากใครที่ไม่อยากรับชม spoil ก็สามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับคำพูดนี้ถูกกล่าวออกมาโดยตัวละครที่มีชื่อว่าโยกิริทาเกโตะ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงความสามารถรวมถึงลักษณะเฉพาะของโยกิริทาเกโตะจาก anime เรื่อง Instant Death ซีรีส์ light novel เรื่องนี้นั้นเป็นประเภทผจญภัยแฟนตาซีคอมเมดี้ต่างโลก ซึ่งถูกเขียนขึ้นโดยอาจารย์ซึโยชิ ฟุจิทากะ ซึ่งมีต้นกำเนิดบนเว็บไซต์โชเซสึกะ จัดพิมพ์พร้อมภาพประกอบโดย Earth Star Entertainment Yogiri Taketo หรือโยกิริ โยกิริเป็นวัยรุ่นที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร มีผมเบจแหลมคม ดวงตาสีเบจ ใบหน้าน่ารัก อ้างอิงจากโทโมชิกะ โมโกะโมโกะ และเพื่อนร่วมชั้นชายหลายคน เขาไม่ได้มีกล้ามเนื้อเป็นพิเศษ แต่เขามีความสามารถเป็นนักกีฬา และว่องไวอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อสถานการณ์ต้องการ โยกิริเป็นคนที่ไม่สนใจสิ่งรอบตัวหรือผู้คนมากนัก ตราบใดที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเขาหรือเพื่อนของเขา เขาชอบเล่นวิดีโอเกมทุกครั้งที่ทำได้ และชอบนอนเป็นอย่างมาก โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสงบ แม้ว่าเขาเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายเป็นอย่างยิ่ง ผู้ที่คิดว่าสิ่งต่างๆแล้วส่วนใหญ่ไม่มีอะไรมากไปกว่าการรบกวน เขาเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะครับผมว่าความสามารถของเขาเนี่ยที่จะฆ่าอะไรก็ได้ แม้ว่าเขาเนี่ยจะเคยกล่าวไว้ว่าเขาจะไม่แปลกใจมากนัก หากเขาพบบางสิ่งบางอย่างที่สามารถอยู่รอดได้จากพลังของเขาเนี่ยแต่สิ่งนั้นเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้ โยกิริไม่เคยคิดว่าตัวเองอยู่ยงคงกระพันและมักจะฆ่าเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองเท่านั้น ความสามารถที่หนึ่ง ความสามารถในการตายทันทีโซคุชิโนเรียกุ Instant Death คือความสามารถของโยกิริในการฆ่าทุกสิ่งด้วยความคิดเดียว แม้ว่าโดยปกติแล้วเขาจะพูดอะไรบางอย่าง เช่นคำว่าตาย แต่จริงๆแล้วมีการระบุไว้ให้เห็นว่ามันเป็นการใช้เพียงความคิด และเขายังสามารถเปิดใช้งานอย่างไรเมื่อไหร่ก็ได้ ได้รับการตั้งข้อสงสัยว่าปรากฏการณ์ใดที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขากำหนดเป้าหมายไป วัตถุที่เขาจะฆ่านั้นขึ้นอยู่กับการรับรู้ถึงความตายของโยกิริ หากจุดประสงค์ของประตูคือการปิดกั้นทางไม่ให้เข้าไปในห้องหนึ่ง จะเป็นเพียงเหตุผลว่าประตูนั้นตายก็จะผ่านเข้าไปได้ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นสิ่งที่โยกิริไม่ได้ทำอย่างจริงจังเมื่อใช้พลังของเขา เนื่องจากมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แม้จะมีชื่อว่า Instant Death แต่การจงใจให้เสียชีวิตของโยกิริไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นทันที หากเขาตัดสินใจที่จะไม่ทำเช่นนั้น เนื่องจากมีหนทางอยู่บ้างว่าเป้าหมายของเขาจะตายเมื่อใดตราบใดที่พวกเขาตายในที่สุดดูเหมือนว่าเชื่อมโยงกับธรรมชาติของความตายทันทีการรับรู้ของโลกโยกิริแสดงให้เห็นว่าเขามีความเป็นศัตรูใดๆที่มุ่งเป้าไปที่เขาหรือพันธมิตรของเขาเพียงแค่อันตรายธรรมดาและเขาใช้สิ่งนั้นเพื่อติดตามศัตรูที่ปกติแล้วเขาจะไม่สามารถตรวจจับและทำนายได้รูปแบบการเคลื่อนไหวความคิดหรือโต้ตอบโดยอัตโนมัติด้วยการเปิดใช้งานตายทันทียิ่งไปกว่านั้นความสามารถของเขาอยู่เหนือโชคชะตาและกาลเวลาและยังสามารถสังหารสิ่งมีชีวิตจากระดับการดำรงที่อยู่สูงขึ้นไปซึ่งอยู่นอกเหนืออวกาศและกาลเวลาโดยสิ้นเชิงความสามารถของเขาไม่เป็นไปตามตรรกะและอยู่เหนือความเป็นเหตุผลการวิเคราะห์ของอิเซดาเผยให้เห็นว่าพลังของเด็กชายไม่ใช่เวทมนต์หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องและหน้าที่จากสถาบันตั้งข้อสังเกตว่าพลังของเขานั้นไร้ซึ่งขีดจำกัดความสามารถที่สองครึ่งความตายโยกิริสามารถจำกัดพลังของเขาในลักษณะที่ฆ่าเฉพาะบางส่วนของเป้าหมายเช่นแขนขาหรืออวัยวะของพวกมันตัวอย่างเช่นเขาอาจจะเลือกที่จะจำกัดประสาทสัมผัสของใครบางคนเช่นการมองการได้ยินการดมกลิ่นหรือแขนขานิ้วมือแม้ว่าใครจะตัดแขนขาที่รับผลกระทบออกและพยายามสร้างขึ้นใหม่หรือรักษามันก็ตามแขนขานั้นยังคงจะได้รับผลกระทบจากความสามารถของโยกิริและไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะทำอะไรก็ตามสังเกตว่าในตอนต้นของซีรีส์โยกิริไม่สามารถฆ่าส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แต่ในที่สุดเขาก็สามารถเรียนรู้วิธีการทำได้โดยการฝึกด้วยพลังของเขาความสามารถที่สามการปฏิเสธความเป็นอมตะโยกิริไม่เพียงแต่สามารถฆ่าทุกสิ่งได้เท่านั้นแต่เขายังสามารถลบล้างความเป็นอมตะประเภทต่างๆได้อย่างสมบูรณ์เช่นการฟื้นคืนชีพการฟื้นฟูของคนที่ตายไปแล้วแม้แต่เป้าหมายซึ่งใช้แนวคิดเรื่องความตายไม่ได้นอกจากนี้แม้ว่าศัตรูจะอยู่ในระนาบอื่นและใช้อวตารเพื่อโจมตีโยกิริเขาสามารถเข้าถึงรูปแบบที่แท้จริงได้โดยการฆ่าอวตารดังกล่าว ความสามารถที่สี่การต่อต้านพลังของโยกิริสามารถข้ามภูมิคุ้มกันและการต้านทานความสามารถในการตายได้อย่างสมบูรณ์ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีการป้องกันหรือความต้านทานความตายได้เพียงใดมันก็ไร้ความหมายเมื่ออยู่ต่อหน้าโยกิริความสามารถที่ห้าการปฏิเสธความคงกระพันพลังของโยกิริสามารถสังหารชุดเกราะที่อยู่ยงคงกระพันซึ่งไม่เพียงแต่เป็นอมตะเท่านั้นแต่ยังสามารถทำให้เป็นกลางได้ทั้งหมดป้องกันสถานะความเจ็บปวดใดๆและหยุดองค์ประกอบการโจมตีนั้นโดยสิ้นเชิงความสามารถที่หกการฆ่าทางจิตวิญญาณโยกิริสามารถฆ่าผีและวิญญาณได้เหมือนกันดังที่เห็นเมื่อเขาฆ่าเศษวิญญาณในตุ๊กตาของเชลซีและวิญญาณของเทเรซาความสามารถที่เจ็ดการฆ่าอนินทรีย์โยกิริสามารถฆ่าวัตถุที่ไม่มีชีวิตองค์ประกอบทางธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตอนินทรีย์เช่น หุ่นยนต์เสื้อผ้าหรือน้ำแข็ง ความสามารถที่ แปด การทำลายข้อมูล ความสามารถของโยกิริได้รับการแสดงในการฆ่าและทำลายโปรแกรมต่างๆ ความสามารถที่ เก้า การฆ่าชั่วคราว โยกิริสามารถฆ่าผู้คนได้แม้ว่าแบบจะไม่ใช่เรียลไทม์ก็ตาม ผ่านการบันทึกวิดีโอที่เขาพูดคำว่าตายบนนั้น ซึ่งเพียงพอที่จะฆ่าเป้าหมายที่ไม่เกี่ยวข้องได้จริง หากพวกเขาบังเอิญดูวิดีโอดังกล่าว เวลาใดก็ได้ นั่นจะทำให้พวกเขาตายทันที ความสามารถที่ สิบ การลบบทคัดย่อ โยกิริสามารถเลือกได้ว่าเขาจะฆ่าอะไร ซึ่งรวมด้วยวิธีสิ่งนี้จะส่งผลต่อวัตถุ ผู้คนหรือสิ่งแวดล้อม เขาสามารถฆ่าโมเมนตัมของเขาได้เมื่อเขาล้มเพื่อชะลอการล้มและลงจอดอย่างปลอดภัย เขายังสามารถฆ่าสิ่งต่างๆตามแนวคิดของเขาได้ ตัวอย่างเช่น หากเขาฆ่าความทรงจำของใครบางคนที่เกี่ยวกับเหตุการณ์หนึ่ง พวกเขาจะสูญเสียความทรงจำนั้นไปโดยสิ้นเชิง หากเขาตัดสินใจที่จะฆ่าแรงโน้มถ่วง เขาสามารถลบล้างแรงโน้มถ่วงได้ในระดับท้องถิ่นหรือทั่วทั้งดาวเคราะห์ เขามีความสามารถในการฆ่าปรากฏการณ์เชิงนามธรรมและลบแนวความคิดโดยสิ้นเชิง เช่นเวลาหรืออวกาศ ความสามารถที่ สิบเอ็ด Curse Killing โยกิริสามารถฆ่าและลบล้างคำสาปอะไรก็ได้ ความสามารถที่ สิบสอง การฆ่าด้วยกล้องจุลทรรศน์ โยกิริสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ ทำให้เขาสามารถทนต่อโรคต่างๆได้ ตามคำกล่าวของโยกิริ เชื้อโรคและไวรัสจะตายโดยอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้เขา ความสามารถที่ สิบสาม การฆ่าแบบอภินิหาร โยกิริบอกเป็นไหนว่าสามารถฆ่ามุมคำถาม ที่ผู้เขียนสร้างขึ้นในตอนท้ายของแต่ละเล่ม ตามที่อาจารย์ผู้เขียนได้กล่าว สิ่งนี้น่าจะส่งผลให้ไม่มีเนื้อเรื่องสั้นโบนัสอื่นๆสำหรับเล่มถัดไป มุมคำถามยังระบุว่ามีอยู่ว่าเป็นพื้นที่ลึกลับของนวนิยาย ความสามารถที่ สี่ การโจมตีเชิงสาเหตุ ความสามารถในการตายทันทีของโยกิริได้รับการระบุไว้ว่าไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างเชิงเหตุและผล ตัวอย่างเช่น แม้ว่าเทพเจ้าและสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติอื่นๆ เห็นโยกิริใช้ความสามารถของเขา พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะตรวจพบพลังใดๆของโยกิริที่ถูกปล่อยออกมา หรือเปิดใช้งานจากเขาได้ ต่อมาเราจะมาดูความสามารถทางด้านการป้องกันของโยกิริ ความสามารถที่หนึ่ง การป้องกันอัตโนมัติ แม้ว่าคู่ต่อสู้จะเร็วกว่าโยกิริ เขาสามารถตอบสนองทางกายภาพได้ แต่พลังของเขาก็เปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ เพื่อตอบโต้ก่อนที่จะเกิดอันตรายใดๆต่อเขา ระบุว่าไม่สำคัญว่าคู่ต่อสู้จะเร็วแค่ไหนความสามารถของโยกิริจะตอบโต้ได้สำเร็จเสมอซึ่งรวมถึงสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงหน่วยงานที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ด้วยความเร็วทางกายภาพเพียงอย่างเดียวและแม้สิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกเหนือกาลเวลาและอวกาศโดยสิ้นเชิงแม้ตอนที่เขายังเป็นเด็กโยกิริยังคงมีการป้องกันอัตโนมัติความสามารถที่สองการตรวจจับภัยคุกคามแบบอัตนัยพลังของโยกิริสามารถรับรู้ถึงความสามารถบางประเภทตามอัตวิสัยว่าเป็นภัยคุกคามแม้ในทางเทคนิคแล้วความสามารถเหล่านั้นจะไม่ทำอันตรายต่อร่างกายใดๆกับเขาเช่นการโจมตีทางจิตซึ่งจะตอบโต้ศัตรูโดยอัตโนมัติจะส่งผลกระทบต่อเขาด้วยซ้ำความสามารถที่สามการตรวจจับอันตรายและเส้นสีดำแห่งความตายโยกิริสามารถรับรู้และคาดการณ์อันตรายที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นอันตรายต่อเขาหรือพันธมิตรล่วงหน้าความสามารถสามารถฆ่าได้อย่างรวดเร็วหรือเพียงหลบเลี่ยงอันตรายดังกล่าวได้อย่างไม่มีทิฏฐิยิ่งไปกว่านั้นเขายังสามารถเห็นเส้นสีดำหมอกบนผู้คนหรือสถานที่ซึ่งบ่งบอกว่าอาจมีอันตรายที่เกิดขึ้นได้โยกิริไม่เพียงแค่ตรวจจับเจตนาฆ่าได้เท่านั้นแต่จริงๆแล้วยังมีอันตรายใดๆที่เกิดขึ้นต่อการดำรงอยู่ของเขาตัวอย่างเช่นแม้ว่าจะเป็นการโจมตีโดยไม่ได้ตั้งใจหรือจะเป็นศัตรูที่ไม่รู้ถึงการดำรงอยู่ของเขาพวกเขาก็คงยังจะถูกฆ่าด้วยการโจมตีอัตโนมัติพวกเขายังคงจะถูกฆ่าโดยอัตโนมัติหากเป็นภัยคุกคามต่อเขานอกจากนี้เขายังสามารถตรวจจับแหล่งพลังงานจากมิติต่างๆและสังหารพวกมันที่นั่นรวมถึงการตรวจจับผู้คนที่มีพลังที่ไม่สามารถรับรู้ด้วยวิธีการใดๆก็ตามความสามารถที่สี่เกตเนื่องจากความต้องการเป็นมนุษย์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โยกิริจึงควบคุมพลังของเขาอย่างต่อเนื่องด้วยประตูที่กักขังอยู่ในจิตใจของเขาด้วยการจินตนาการว่ามันเปิดออกเขาสามารถปล่อยพลังของเขาได้มากทีละตัวผนึกแต่ละตัวเมื่อปลดล็อกไปสู่เฟสใหม่ซึ่งแต่ละตัวจะขยายพลังของเขาอย่างมากตั้งแต่การผนึกครั้งที่สองขึ้นไปประตูเหล่านั้นจะปิดโดยอัตโนมัติหลังจากช่วงระยะเวลาหนึ่งกระบวนการนี้จะทำเพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำลายโลกโดยไม่ได้ตั้งใจประตูที่หนึ่งประตูนี้ถูกเปิดโดยโยกิริเขานั้นจะสามารถฆ่าทุกสิ่งได้ด้วยความคิดหรือโดยอัตโนมัติสามารถรับรู้ถึงเจตนาฆ่าและสามารถคาดเดาอันตรายที่เข้ามาซึ่งเป็นอันตรายต่อเขาได้นี่คือเฟสมาตรฐานที่ปกติจะมีการใช้งานอยู่ตลอดเวลาประตูที่สองประตูนี้เปิดนอกเหนือจากระยะที่หนึ่งแล้วความสามารถของโยกิริยังสามารถฆ่าเป้าหมายในระดับนามธรรมความสามารถได้มากขึ้นโยกิริใช้ระยะนี้เพื่อฆ่าโมเมนตัมพลังงานที่ตกลงมาแรงโน้มถ่วงโฟตอนกัมมันตภาพรังสีลมเสียงและความร้อนนอกจากนี้เขายังสามารถใช้พลังนี้ผ่านการใช้อื่นเป็นสื่อกลาง สามารถฆ่าใครก็ได้หรืออะไรก็ตามที่เป็นเป้าหมายของเขาเคยเห็นจากความทรงจำของพวกเขารวมถึงการฆ่าใครก็ตามที่พยายามฆ่าโดยอัตโนมัติบุคคลบางคนที่เขาทำเครื่องหมายนี้ด้วยพลังโดยพื้นฐานแล้วจะปกป้องพวกเขาประตูที่สามระยะสุดท้ายนี่คือสถานะเริ่มต้นของโยกิริหรือกำจัดอำนาจของเขาเมื่อองค์กรถามว่าเขาต้องการมีชีวิตตามปกติหรือไม่เมื่อประตูที่สามเปิดนอกเหนือจากพลังจากเฟสที่แล้วความสามารถของโยกิริจะสามารถฆ่าทุกสิ่งได้โดยไม่มีข้อจำกัดไม่ว่าสิ่งนั้นจะซับซ้อนมากแค่ไหนเช่นเดียวกันเขาสามารถซับซ้อนได้เช่นกันโยกิริใช้มันเพื่อทำลายความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ระหว่างเกตความสัมพันธ์ระหว่างจักรวาลเพราะความจริงคือความฝันของมิสุกิการฆ่าเขาจะทำให้โลกแตกสลายผลก็คือมิสุกิถูกทิ้งให้ไร้พลังโดยสิ้นเชิงปราศจากอำนาจทุกอย่างของเขาเนื่องจากสิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้เป็นเพียงจิตสำนึกที่ถูกตัดขาดจากความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เพื่อรักษาโลกในขณะที่ร่างกายของเขาในอาณาจักรกายภาพได้ถูกใส่เข้าไปการนอนหลับชั่วนิรันดร์และยังคงหายใจแต่ไม่ได้ใช้งานอีกต่อไปควรสังเกตว่ามิสึกิสามารถถูกฆ่าได้ในเฟสที่หนึ่งเนื่องจากเฟสที่หนึ่งเพียงอย่างเดียวสามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตหรือเทพเจ้าที่มีความสามารถได้ทุกอย่างไม่ว่าระดับความอยู่ดำรงของพวกเขาจะสูงมากแค่ไหนเพียงแค่การฆ่ามิสึกิในระยะที่หนึ่งเพียงอย่างเดียวจะส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่จะทำลายโลกพูดง่ายๆก็คือระยะสุดท้ายนี้สามารถฆ่าผลกระทบและความเชื่อมโยงที่จะเกิดขึ้นจากเป้าหมายถูกสังหารได้ ความสามารถที่ห้าการดำรงอยู่แบบนามธรรมโยกิริที่เรารู้จักกันนั้นเป็นเพียงแค่เปลือกนอกซึ่งเป็นภาชนะสำหรับสิ่งที่เป็นนามธรรมจากระนาบที่สูงกว่าเพื่อโต้ตอบกับความเป็นจริงไม่ว่าจะสร้างความเสียหายมากมายให้กับโยกิริแค่ไหนมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรรูปแบบที่แท้จริงของเขาได้ดูเหมือนว่านี่จะแสดงออกถึงใครก็ตามการเปิดเผยรูปลักษณ์เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้เป้าหมายนั้นหวาดกลัวและวิกลจริตนอกจากนี้รูปแบบที่แท้จริงของโยกิริมีมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งและมีอยู่ทั่วไปทุกคนทุกแห่งทั่วอวกาศและกาลเวลาแม้หลังจากที่ดาเรียนใช้ Time Stop ของเขาเพื่อพยายามฆ่าโยกิริแต่แท้จริงแล้วเวลาดังกล่าวทำให้ดาเรียนนั้นอยู่ในการตรวจสอบของโยกิริความสามารถที่หกจุดหมายปลายทางโยกิริคือการดำรงอยู่เหนือโชคชะตาและการสิ้นสุดของโชคชะตาทั้งหมดดังที่อาวีกล่าวไว้แม้จะเหนือกว่าพลังแห่งโชคชะตาจำนวนผู้ที่ได้รับการพิจารณาว่าเป็นผู้ดำรงอยู่ซึ่งมีมูลค่าโชคชะตาที่สูงเช่นปรมาจารย์ดาบหรือวาฮานาโตะดังที่จากการเห็นการต่อสู้กับอาโออิและยูกิมาสะปลายทางและความเป็นไปได้นำไปสู่ชัยชนะของโยกิริจุดจบของทุกสิ่งรูปแบบที่แท้จริงของโยกิริดูเหมือนจะเป็นศูนย์รวมของการไม่มีตัวตนที่แสดงถึงจุดจบของทุกสิ่งที่ไม่มีใคร สามารถหวังที่จะก้าวข้ามได้ จุดหมายปลายทางของชะตากรรมทั้งหมด ซึ่งไม่มีอะไรเกินกว่านั้น อาโออิกล่าวว่าร่างมนุษย์ของโยกิริเป็นจุดสิ้นสุดของทุกสิ่งในรูปแบบของคนปกติ และยังสนับสนุนความจริงที่ว่าร่างที่แท้จริงของเขานั้นเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมและเลื่อนลอยโดยสิ้นเชิง เมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตดังกล่าว ก็น้อยกว่าเรื่องตลกคล้ายกับภัยพิบัติภัยพิบัติที่ไม่สามารถหยั่งรู้ได้ เนื่องจากความเป็นศูนย์รวมของการไม่มีตัวตน แสดงถึงจุดสิ้นสุดของการดำรงอยู่ทั้งหมด จุดสิ้นสุดของสรรพสิ่ง จึงยืนหยัดอยู่เหนือโชคชะตา และอยู่นอกลำดับชั้นทางความคิดที่ไม่มีสิ้นสุดของความต่อเนื่องในระดับที่สูงกว่า แม้กระทั่งไม่สามารถเข้าถึงมิติที่สูงกว่าที่ไม่มีจุดสิ้นสุดได้ ดังที่จุดจบทำให้สามารถทำลายสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด แม้แต่ ยู วี จี ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่หลากหลาย ที่มีอันดับสูงสุดและเป็นเทพเจ้าที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เธอเองก็ยังคงถูกลบล้างไปอย่างสิ้นเชิง Ultimate Assemble รูปแบบที่แท้จริงของโยกิริ คือผู้กำหนด Ultimate Assemble หรือการรวมกลุ่มขั้นสูงสุดของลิขสิทธิ์ทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าจุดประสงค์ของมันมีเพียงอย่างเดียว คือสร้างและกำหนดจำนวนทั้งสิ้นของการดำรงอยู่และความตั้งใจของมัน เพียงอย่างเดียว ที่จะสิ้นสุดการดำรงอยู่ทั้งหมด สิ่งนี้ทำให้โยกิริมีความสำคัญมากกว่ามิสกิซึ่งความเป็นจริงคือความฝันของเขา เพราะโยกิริปล่อยให้มันเป็นเช่นนั้น ความว่างเปล่าที่ไม่มีจุดสิ้นสุด และความมืดที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ความว่างเปล่าที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เป็นส่วนหนึ่งของร่างที่แท้จริงของโยกิริ ภาพทางจิตแหล่งที่มาของแนวคิดจิตสำนึกของพระเจ้าหรือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังทุกสรรพสิ่งในระดับเดียวกัน การดำรงอยู่ที่สูงขึ้น จะถูกส่งมาที่นี่เมื่อพวกเขาตกเป็นเหยื่อการตายทันทีของโยกิริ The Void คือตัวตนของจุดจบของทุกสิ่ง และด้วยเหตุนี้ไม่มีระดับอำนาจของทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ การทำลายล้างไม่มีอยู่ที่นี่ ดังนั้นมันจึงไม่สามารถถูกทำลายได้ เนื่องจากไม่มีช่องว่างอยู่ที่นี่ การสร้างไม่ได้รับอนุญาตที่นี่ และทุกสิ่งการสร้างสรรค์ที่สร้างขึ้นที่นี่จะหายไปทันที สิ่งมีชีวิตใดๆที่ถูกผลักไสไปสู่การลืมเลือนนี้จะหายไปในความมืดมิดอันว่างเปล่า และหลอมละลายลงในความมืดหลังจากผ่านไประยะเวลาหนึ่ง โดยไม่ทราบแน่ชัดแต่เนื่องจากแนวคิดเรื่องกาลเวลาใช้ไม่ได้ที่นี่ ร่างกายของเหยื่อในขอบเขตกายภาพ พวกเขาจึงตายทันที เมื่อพวกเขาตกอยู่ภายใต้ความตายทันทีของโยกิริ ความสามารถที่เจ็ดการจัดการอเวจี โยกิริแสดงให้เห็นว่าสามารถรับรู้และจัดองค์ประกอบการจัดการอบิสในมิติที่สูงกว่าได้ตามต้องการ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ประกอบด้วยเชิงมิติ สี่ มิติบวก หนึ่ง เวลา และมิติดังกล่าวได้รับการระบุว่าเป็นเพียงเศษเสี้ยวของตัวตนที่แท้จริงของโยกิริ ความสามารถที่ แปด การเกิดใหม่เป็นอมตะโยกิริสามารถมีชีวิตอยู่ได้ร้อยปี และหลังจากการสิ้นพระชนม์ของการจุติการเป็นมนุษย์ในปัจจุบัน เขาจะเกิดใหม่เป็นทารก วงจรนี้ดูเหมือนจะดำเนินการต่อไปอย่างไม่มีจุดสิ้นสุด ความสามารถที่เก้าทักษะการใช้ดาบแม้ว่าร่างกายของเขาจะมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงนักแต่เขาก็ได้รับเรียนเทคนิคที่ใช้ดาบและศิลปะการต่อสู้จากโทโมชิกะและยังสามารถฆ่าสัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดาด้วยดาบของเขาได้อีกด้วย ต่อมาเราจะมาทำการดูจุดอ่อนของโยกิริหรือข้อบกพร่องของโยกิริความสามารถในการตายทันทีของโยกิริทาเกโตะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างยิ่งและไร้เหตุผลอยู่เหนือโชคชะตาและกาลเวลามากจนมีจุดอ่อนสถานการณ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์หรือพึ่งพาอัตภาพได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง โยกิริไม่สามารถฆ่าคนที่เขาห่วงใยโดยอัตโนมัติและอาจต้องทำด้วยตนเองอย่างไรก็ตามเขาสามารถเปลี่ยนพารามิเตอร์ของเขาได้ตลอดเวลาเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ สอง โยกิริมีนิสัยชอบนอนหลับและรู้สึกเหนื่อยเช่นเดียวกับมนุษย์ทั่วไปยิ่งกว่านั้นเขาใช้พลังของเขามากเท่าไหร่ซึ่งหมายความว่าเขาไม่สามารถตื่นตัวได้เป็นระยะเวลาไม่จำกัดอย่างไรก็ตามแม้ขณะที่เขานอนหลับความสามารถของเขาก็ยังคงเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติเพื่อป้องกันภัยคุกคามต่อชีวิตของเขา สาม เมื่อประตูทั้งหมดของเขาถูกปิดสิ่งที่โยกิริต้องทำเองเขาจะรับพลังโดยสิ้นเชิงและสามารถถูกฆ่าได้ตามปกติอย่างไรก็ตามเขาสามารถเปิดมันได้อย่างอิสระทุกเมื่อต่อไปจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโยกิริทาเกโตะ หนึ่ง โยกิริมีเกมคอนโซลแบบพกพาซึ่งเขาใช้เล่นเกมเป็นครั้งคราว สอง แม้ว่าโยกิริจะชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กแต่เขากลับรู้สึกแย่กับเกมเหล่านั้นมาก สาม โยกิริชอบเล่น Monster Hunter และเขาก็เล่นเกม Soul Strike ด้วย สี่ โยกิริกล่าวว่าเขาไม่สามารถทำภารกิจลอบสังหารในเกมได้ ห้า โยกิริไม่เคยเป็นหวัดมาก่อนเนื่องจากเชื้อโรคและไวรัสทั้งหมดจะตายโดยอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้เขา หก โยกิริบอกเป็นนัยว่าโยกิริสามารถฆ่า Question Corner ส่วน คิว แอนด์ เอ ท้ายเล่มซึ่งส่งผลให้ไม่มี bonus story อื่นๆสำหรับเล่มถัดไปที่เข้ามานอกจากนี้มุมคำถามยังระบุพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ลึกลับของนวนิยายอีกด้วย เจ็ด โยกิริบอกว่าเขาชอบหน้าอกใหญ่แต่ไม่ใหญ่จนเกินไปตามที่เขาพูดมีขีดจำกัดเสมอ แปด โยกิริไม่ชอบสาวหน้าอกแบน เก้า โยกิริกล่าวว่าเขาไม่ชอบมนุษย์ที่มีส่วนเป็นสัตว์เช่นชิโร่ตามที่เขาพูดมันไม่สำคัญว่ารูปร่างของมนุษย์ของพวกเขาจะดูดีแค่ไหนพวกเขาทุกคนสูญเสียเสน่ห์ของเขาไปถ้ามีแขนขาของสัตว์เช่นหูกระต่ายและอื่นๆ สิบ ในมุมคำถามจากเรื่องราวโบนัสโยกิริกล่าวว่าเขาจะไม่ติดไวรัสโคโรนาแต่เขาไม่สนใจว่าจะกำจัดไวรัสทั้งหมดออกจากโลกได้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเขาสังหารอิเซลดาได้สำเร็จ คำกล่าวของเขาจึงอาจถูกมองเป็นความขัดแย้ง สิบเอ็ด โยกิริบอกว่าเขาอาจจะกินแมลงได้หากปรุงสุกอย่างเหมาะสม สิบสอง ตามคำบอกกล่าวของโยกิริหากเขาใช้พลังของเขาบนดวงจันทร์มันจะตายอย่างแน่นอนแต่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายภายหลังอย่างไรก็ตามเขาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าดวงจันทร์ตกลงสู่โลกมันจะระเบิดหลังจากที่เขาฆ่ามัน สิบสาม ในสถานการณ์ที่สมมุติมีการติดตั้ง Battle Song บนโยกิริเขาระบุว่าเขาต้องการพลังธรรมดาที่ช่วยเพิ่มสติทางกายภาพของเขา สิบสี่ อัลฟาเป็นชื่อรหัสที่สถาบันมอบให้โยกิริก่อนที่เขาจะไปถึงที่นั่นเขาถูกเรียกว่าลอร์ดโอคาคุชิ สิบห้า คนอื่นมองว่าโยกิรินั้นมีทักษะการเจรจาต่อรองที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สิบหก โยกิริมีความจำค่อนข้างดีแต่นั่นใช้ได้กับสิ่งที่เขาให้ความสำคัญเท่านั้น สิบเจ็ด โยกิริคุ้นเคยกับอาวุธนิวเคลียร์เป็นอย่างดีเนื่องจากในอดีตเขาตกเป็นเป้าหมายของอาวุธนิวเคลียร์ สิบแปด โยกิริได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ล่วงหน้าเกี่ยวกับการฆ่าตัวอย่างเช่นนอกเหนือจากการฆ่าโดยการป้องกันตัวแล้วหากบุคคลนั้นใช้ความรุนแรงหรือพยายามปล้นเขาเขาก็จะฆ่าพวกเขาเช่นกันตามที่เขาพูดนั่นไม่ใช่สิ่งที่คนปกติพยายามทำและการพยายามทำทุกทางผู้ช่วยเหลือคนที่เต็มใจก่ออาชญากรรมประเภทนั้นโดยไม่ต้องคิดให้ดีอาจทำให้เกิดปัญหาได้ในอนาคต สิบเก้า โยกิริจำทุกคนที่เขาฆ่าโดยตั้งใจได้ ยี่สิบ ชิออนตั้งข้อสังเกตว่าโยกิริได้สังหารประชากรโลกที่เขาถูกส่งไปถึง หกเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หกสิบ ล้านคนหลังจากได้รับพิกัดโลกจากชิออนแล้วโยกิริก็สามารถใช้พลังของเขาเพื่อกลับบ้านได้โดยการฆ่าพื้นที่ทั้งหมดและทุกสิ่งที่มีอยู่ระหว่างโลกอิเซไกหรือว่าต่างโลกและโลกบ้านเกิดของเขาและสร้างหลุมเข้าไปในโลกบ้านเกิดของเขาอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ยังจะฆ่าและทำลายโลกและจักรวาลทั้งหมดที่อยู่ระหว่างโลกอิเซไกกับโลกบ้านเกิดของเขาด้วยเพราะโลกอิเซไกนั้นอยู่ลึกมากในลำดับชั้นพื้นฐานของสวรรค์ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมมาตรฐานอำนาจในโลกนี้จึงสูงมากดังนั้นโลกจำนวนนับไม่ถ้วนจะตายหากโยกิริใช้พลังของเขาเพื่อกลับบ้านนี่เป็นทางเลือกสุดท้ายของโยกิริในการกลับบ้านซึ่งเขาตัดสินใจไม่ใช้เขาคิดว่าการใช้อำนาจของเขาคือการปกป้องตัวเองและเขาไม่ต้องการพิสูจน์เหตุผลของการสังหารเพียงเพื่อเขาจะกลับบ้านและแบกภาระดังกล่าว
สำหรับใครที่รับชมมาถึงตรงนี้ ขอบอกว่าพวกคุณแม่งโคตรสุดยอดเลยนะครับ ไม่อยากเชื่อว่าพวกคุณเนี่ยรับชมคลิปนี้กันมาได้เลยครับผมเหลือจะเชื่อพวกคุณเนี่ยรับชมคลิปนี้มากันได้ยังไงครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ เพราะคลิปนี้นะครับผมโคตรน่าเบื่อ น่าเบื่อชิบหายขนาดคนที่อัดเสียงแล้วก็คนที่ตัดเนี่ยก็ยังบอกว่าโคตรน่าเบื่อนะซึ่งทั้งหมดนั้นก็คือผมนั่นเองนั่นแหละ ซึ่งอยากจะบอกว่ามันมีหลายหัวข้อมากๆที่ทำให้คลิปนี้เนี่ยโคตรจะน่าเบื่อนะทั้งนั้นเนี่ยเราก็มาเริ่มจากหัวข้อแรกเลยนะ ที่ผมอยากจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยแม่งโคตรน่าเบื่อ ปัจจัยแรกนะครับผมก็คือถ้าใครเนี่ยที่ฟังคลิปนี้โดยไม่ข้ามเนี่ยตั้งแต่เริ่มเนี่ยจะรู้ว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยเสียงมันจะดีมากเลยนะ รู้สึกว่ามีความแบบว่าคนพากย์เนี่ยมีความแบบว่าตื่นเต้นอะไรสักอย่างกำลังดีดอะไรสักอย่างอยู่ รู้สึกว่าแบบมีพลังอยากทำคลิปเนื้อหานี้มากๆแต่พอเริ่มเข้ามากลางคลิปแล้วก็ลงมาท้ายคลิปเนี่ยเสียงจะดูแบบว่าแม่งเบื่อจริงๆนะคือแบบว่ากูมานั่งอ่านอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็คือไอเนื้อหาของเรื่องเนี้ยมันพยายามจะบอกว่าพระเอกเนี่ยแม่งเก่งชิบหายนะซึ่งพระเอกเนี่ยแม่งสามารถฆ่าทุกอย่างได้ด้วยความคิดเดียวอ่ะไอสิ่งที่แม่งฆ่าได้อ่ะคืออะไรก็ได้เว้ยแม่งฆ่าอะไรก็ได้ด้วยความคิดเดียวอ่ะซึ่งแบบว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรแม่งก็ฆ่าได้อ่ะเพราะว่าตัวตนแม่งคือความว่างเปล่าอ่ะแม่งฆ่าได้ทุกอย่างอ่ะสามารถลบทุกสิ่งทุกอย่างได้คือมันมีแค่นั้นเว้ยแล้วก็ไอเนื้อหาที่มันยาวๆเนี่ยมันคือการพยายามที่จะยืดความที่ว่ามันบอกว่ามันฆ่าทุกอย่างแล้วมันทำอะไรได้บ้างจริงๆอ่ะเออคือแม่งน่าเบื่อแล้วก็อีกอย่างนะอยากจะบ่นมากๆเลยอันนี้คือแบบหัวข้อที่สองที่ทำให้คลิปนี้ไม่โคตรน่าเบื่อนะก็คือตัว anime เว้ยคือตัว anime อ่ะรู้สึกว่าคือเขาถ้าทำมาดีนั่นแหละรู้สึกว่ามันก็เข้ากับยุคสมัยอ่ะแต่รู้สึกว่าเออผมเนี่ยค่อนข้างจะอินกับภาพของมังงะมากกว่า ใช่แล้วก็ แบบว่าหน้าปกของ light novel ก็ยังเท่หล่อเท่ซะด้วยหน้าปก light novel ก็เท่แต่ ไอ้เหี้ยทำไมมาฉบับ anime อะไรอ่ะ เออคือมันแบบว่ามันก็มันมันก็หล่อเท่ดีแหละเออแต่ว่ามันไอ้สองฉบับนู้นมันเท่กว่าไงก็เลยทำให้คลิปนี้โคตรน่าเบื่อ